ตัดปีกพยัคฆ์ถอดรหัสมติสยิวกิ้ว ห้าต่อสี่ ยื้อลมหายใจเศรษฐาจับตาสถานการณ์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ขีดชะตากรรมของแท้ เป็นปรากฏการณ์ที่งดงามประการหนึ่งจากศาลรัฐธรรมนูญ ในการแถลงข่าวคำวินิจฉัยคดีสำคัญของบ้านเมืองนัดล่าสุด ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กรณีคำร้องของกลุ่ม สี่สิบ สวให้วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และนายพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่ ที่ระบุว่างดงามไม่ใช่เพราะมติ หกต่อสาม หรือ แปดต่อหนึ่ง หรือ ห้าต่อสี่ แต่ประการใด หากแต่อยู่ที่เป็นครั้งแรกที่ในใบแถลงข่าวได้ระบุชื่อตุลาการเสียงข้างน้อยไว้ในทุกมติก็เลยทำให้สื่อมวลชนรู้เลยว่าเสียงข้างมากมีใครบ้าง ไม่ต้องไปสืบเสาะเจาะข่าว ได้มาถูกบ้างผิดบ้าง บางครั้งอาจทำให้ศาลท่านหงุดหงิด ก็เลยเปิดเผยไปซะเลย เล็กเลียบด่วนต้องขอแสดงความชื่นชมด้วยหัวใจ และขอเอ่ยนามเก้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบัน ให้ปรากฏไว้ณที่นี้อีกครั้ง นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธาน นายปัญญาอุชชาชน นายวิรุธแสงเทียน นายอุดมสิทธิวิรัชธรรม นายจิระนิติหวานนท์ นายนพดลเทพพิทักษ์ นายบรรจงศักดิ์วงปราด นายอุดมรัตน์อมฤต และนายสุเมธรอยกุลเจริญ มาถอดรหัสมติวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมกันสักเล็กน้อย มติ แปดต่อหนึ่ง ไม่รับกรณีนายพิชิตนั้น ไม่ต้องพูดถึง เมื่อชิงลาออกศาลท่านก็จำหน่ายไป มติ หกต่อสาม รับคำร้องไว้พิจารณา สามเสียงที่ไม่รับคือ นายนครินทร์ นายอุดม รัฐอมฤต และนายสุเมธ มติ ห้าต่อสี่ ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ สี่เสียงข้างน้อยที่เห็นว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คือ นายปัญญา นายอุดมสิทธิวิรัชธรรม และนายวิรุธ และนายจิระนิติ คะแนน ห้าต่อสี่ นั้นเฉียดฉิว สองเสียงที่ไหลไปรวมกับ สามเสียงข้างน้อยที่ไม่รับ คือนายนพดลและนายบรรจงศักดิ์ ซึ่งอย่าเพิ่งไปเคลมว่าสองท่านนี้จะเห็นว่าเศรษฐาผิดหรือไม่ผิด เป็นคนละประเด็น แต่เอาเป็นว่าเสียงเดียวที่ทำให้นายกได้ทำหน้าที่ต่อไปในช่วงนี้นั้น มันได้ช่วยให้บ้านเมืองได้ลดร้อนร้อนรุ่มลงเล็กน้อย ประเด็นสำคัญสมมุติถ้าศาลมีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ ให้เศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่แบบลุงตู่เมื่อปี สองพันห้าร้ หกสิบห้า เศรษฐาคงวาวุ่นและดีไม่ดีอาจทรุดคาชั้น ยี่สิบสี่ ของโรงแรมที่โตเกียวก็เป็นได้ ถามไถ่ราคาต่อรองในตอนนี้เศรษฐารอดไม่รอด เล็กเลียบด่วนตอบแบบไม่กักจากที่ประมวลความเห็นมาณขณะนี้ ห้าสิบเอ็ด ไม่รอด สี่สิบเก้า รอด แต่ของแท้เขาบอกต้องดูวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงเสียก่อน ถ้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม อัยการสูงสุดสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรในคดีความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ชะตากรรมของเศรษฐาก็พลอยจะมืดมนนนทการไปด้วย แต่หากสั่งไม่ฟ้องก็พอจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ แต่ถ้าอัยการเลื่อนไปอีก เศรษฐาก็คงอยู่ในอาการหน้ามืด หัวใจสั่นหวิวต่อไปจนถึงเดือนกรกฎาคม หรือสิงหาคม อันหนึ่ง มีการคาดหมายกันว่าหากที่สุดเศรษฐาต้องหลุดจากตำแหน่ง เกมเก้าอี้นายกจะไหลข้ามแพทองธารชินวัตร ชัยเกษมนิติสิริ สองแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยไปถึงอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พรรคอันดับสองของพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งเป็นบุคคลที่คนชื่อทักษิณกินยาทำใจแล้วพอรับได้แบบไม่มีทางเลือก ส่วนนายกบ้านป่ารอยต่อที่ทีมงานอุตส่าห์ร่วมวงกับ สี่สิบ สวด้วยนั้น ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง ประเด็นที่หวั่นใจกันก็คือคนอย่างนายใหญ่ที่กำลังเป็นเสือติดปีกในวันนี้ ใครก็หยุดท่านลำบาก เกิดยาทำใจเอาไม่อยู่จะเป็นอย่างไร อ้าว ดูของจริงของแท้ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมกันดีๆ ก็แล้วกัน เสือจะโดนตัดปีกหรือไม่